สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันทุกคนประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไปตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยหายหลอดอ้าวเหมือนเดิมนะจ๊ะใครอยากได้คอลเลกชันเจ๊ดำ X กับคิวบอยนะก็ add ไลน์มาสั่งกันได้เลยนะที่แอดเจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อเจอร์ซี่แล้วก็แก้วเก็บอุณหภูมิมีสาม item ด้วยกันจะเหมาทั้งสามเลยยกกล่องเลยก็ได้หรือว่าจะแยกซื้ออย่างละชิ้นก็ไม่มีปัญหานะจ๊ะมาอุดหนุนกันได้ผ่านทางไลน์แอดของเราที่แอดเจ๊ดำ Official นั่นเองนะเอาแล้วก็ฝาก เอ็ม วี รักเก่าเศร้าใหม่ไว้ด้วยกันแล้วกันใน Channel Get Well Soul Official นะจ๊ะเป็น เอ็ม วี ที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วโดยคุณเมธธราธรเพื่อนรักเจ๊ดำเองก็ทำมาไว้แล้วก็อยากให้พวกแกได้เข้าไปดูกันตอนนี้ทะลุ สองหมื่น วิวเรียบร้อยก็ขอบพระคุณด้วยดันกันไปเรื่อยๆขอสักแสนวิวแล้วกันอาจจะยากสักหน่อยแต่เชื่อว่าอีไหหลอดทำได้นะไปดูกันเยอะๆกันแล้วกันเนาะเอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่ก็เมื่อคืนนี้ก็เลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มกันที่ทีหนึ่งของเราฟุตบอลไทยลีกเมื่อคืนนี้ฉลามชลกัดไม่ปล่อยชลบุรี เอฟ ซี ก็เปิดบ้านเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ดไป ศูนย์ศูนย์ แบบที่ผู้รักษาประตูอย่างจิรวัตรวังทพันธ์นี่มันเซฟมือเป็นฝ่ามือยูไลเลยเซฟไปแล้วที่เนี่ยทะลุ ยี่สิบ เซฟโอ้ถือว่าโหดมากๆนะก็แบ่งแต้มมันไปนะจ๊ะชนกับขอนแก่นนะทีนี้มาต่อฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะฟุตบอลถ้วยนะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนดูแรนคัพเนี่ยเกเรลาบลัสเตอร์เปิดบ้านถล่มอินเดียแอร์ฟอร์สไป ห้าศูนย์ นะจ๊ะยักษ์นะยักษ์เอวอ้าวทีนี้มาดูกันที่ประเทศที่เมากันตั้งแต่ก่อนลงสนามยันเลิกแข่งเลยจ้ะประเทศเซอร์เบีย <laughs> ฟุตบอลเพวาลิก้าของเซอร์เบียนะเมื่อคืนดูโบชิก้าก็เปิดบ้านเฉือนทางด้านของโนวีแซดไป สองหนึ่ง มาต่อกันที่ฟุตบอลลีกของประเทศที่โอ้โหแต่งตัวนี่นะเน้นสัดส่วนเหลือเกินรัสเซีย <laughs> รัสเซียนะจ๊ะเมื่อคืนกามาสก็เสมออาร์เซนอลตูล่าไป ศูนย์ศูนย์ ไข่ไม่แตกกัลโช่เซเรียอิตาลีเมื่อคืนสองคู่นะกระทิงหินโตริโนเสมอกายารี ศูนย์ศูนย์ และอีกคู่หนึ่งนะโบโลญญาก็แพ้กับเอซีมิลานไป ศูนย์ต่อสอง จ้าลาลิกาสเปนเมื่อคืนเดปอร์ติโบอาราเบสก็เปิดบ้านเอาชนะเซบีปู <laughs> เซบีย่าไป สี่สาม และปิดท้ายกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะเมื่อคืนนี้คริสตัลพาเลซปราสาทเรือนแก้วเปิดบ้านที่เซลเฮิร์สปาร์คก็แพ้ให้กับไอ้ปืนใหญ่ไฟเพเนียงอาร์เซนอลไป ศูนย์ต่อหนึ่ง นะจ๊ะอาร์เซนอลได้ประตูจากมาตินโอเดกาจากจุดโทษนะก่อนจะมาเหลือสิบคนเพราะว่านักเตะสเปนอย่างทาเกโร่โทมิยาสึโดนชื่อแปลกๆเว้ยญี่ปุ่นสิเออโทมิยาสึโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปหลังเก็บไปสองเหลืองนะจ๊ะก็คว้าชัยชนะได้เก็บสามแต้มสำคัญไปสำหรับลูกทีมของมิเกลลาเตต้าอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้นั่นเองนะจ๊ะทีนี้มาดูข่าวคราวการฟุตบอลนะพวกแกนะเมื่อวานนี้ไม่มีข่าวไหนใหญ่เกินกว่าข่าวนี้แล้วนั่นคือตอนนี้แหละเก้าโมงตรงที่พวกแกได้ดูเนี่ยเครื่องบินน่าจะล่อนลงแล้วที่ดอนเมืองแล้ว คนละข่าวนะมันโต๊ะการเมืองอันนี้โต๊ะกีฬาเออข่าวเมื่อคืนนี้คือเรื่องราวการแถลงการจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงของเจ๊ดำนะจ๊ะก็ประกาศแยกทางกับเมสันเดอะไม้เขียวรถแห่กรีนวูดเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับดาวยิงซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมรายนี้หลังจากถูกพักงานมาตั้งแต่มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันสิงหา สองพันยี่สิบสาม ปีครึ่งที่กรีนวูดเนี่ยก็ยังไม่รู้จะเอายังไงล่าสุดแมนยูไนเต็ดประกาศชัดเจนสรุปเรียบร้อยว่าจะแยกทางกับเมสันกรีนวูดหลังจากคิดวิเคราะห์แยกแยะมาอย่างยาวนานแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้กรีนวูดก็เจอจับอย่างที่รู้กันเนาะมกราปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสองเนี่ยตอนนั้นตำรวจควบคุมตัวข้อหานี่เพียบเลยหลายกระทงเลยกระทงเดียวมึงก็กินไม่หมดแล้วนี่มึงเหมาหลายกระทงเลยข่มขืนก็ทำชำเรานะบังคับขู่เข็นนะกักขังหน่วงเหนี่ยวรวมไปถึงทำร้ายร่างกายแฟนสาวซึ่งปัจจุบันก็เป็นภรรยาหรือเป็นคู่ชีวิตคนปัจจุบันเนี่ยอย่างฮาวร็อบสันนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวจนฮาวร็อบสันเนี่ยนะก็ตัดสินใจไม่ให้การเพิ่มเติมไม่ยื่นหลักฐานเพิ่มเติมทำให้ทางด้านอัยการแล้วก็ศาลของอังกฤษจัดการถอนฟ้องทางด้านของกรีนวูดแล้วก็พ้นผิดไปเมื่อกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม หรือว่าต้นปีที่ผ่านมาก็เว้นระยะเวลามา หก เดือนที่ยูไนเต็ดตัดสินใจสอบสวนสืบสวนเป็นการภายในนู่นนี่นั่นขึ้นขาอย่างดูกันเรียบร้อยเลยนะก็ตัดสินใจแยกทางกับกรีนวูดเพื่อเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสโมสรแล้วก็ตัวกรีนวูดเองนั่นเองโดยตอนนี้ยูไนเต็ดกำลังช่วยกรีนวูดและเอเย่นของเขาเนี่ยนะหาสโมสรใหม่ให้กับเจ้าไม้เขียวด้วยนั่นเองนะโดยกรีนวูดก็ฝากผลงานไว้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านัดยิงไปสามสิบห้าประตูนะจ๊ะแม้สัญญาจะเหลือถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก็แยกย้ายสลายโตกันแล้วสำหรับยูไนเต็ดแล้วก็กรีนวูดบทสรุปเป็นแบบนี้นะอ้าวใครกลัวว่าจะไม่ละเอียดไปดูไลฟ์เมื่อคืนที่จะดำไลฟ์เอาไว้พูดไว้ค่อนข้างชัดเจนในทุกประเด็นทุกแง่มุมก็ย้อนกลับไปดูได้กันแล้วกันเนาะเอาทีนี้สโมสรแถลงแล้วเมสันกรีนวูดเองก็แถลงเช่นเดียวกันหลังจากเจ้าตัวไม่เคยแถลงไม่เคยสัมภาษณ์สื่อเลยนับตั้งแต่เกิดเรื่องมาปีครึ่งเนี่ยนะก็เพิ่งจะมาแถลงครั้งนี้หลังจากเปิดเผยออกมาจากแมนยูไนเต็ดว่าแยกทางกับกรีนวูดเรียบร้อยนะโดยไอ้ไม้เขียวเนี่ยนะก็ออกมาแถลงผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองนะโดยกรีนวูดเขาโพสต์แบบนี้เขาบอกว่าสั้นบอกเลยนะฮะว่าสั้นเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีนะฮะแล้วก็รู้ดีฮะว่าการใช้ความรุนแรงหรือการละเมิดอะไรในความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องราวที่ผิดมหันต์เลยนะฮะสั้นรู้ดีฮะแต่ว่าสั้นเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เขากล่าวหาทั้งหมดนะฮะในที่สื่อโซเชียลเขาลงกันเนี่ยนะฮะแล้วล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสั้นเองเนี่ยนะก็ถูกถอนฟ้องแล้วก็พ้นข้อกล่าวหาทั้งหมดแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าสั้นอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าสั้นเองยอมรับว่าสั้นทำผิดพลาดไปแล้วในชีวิตของสั้นแล้วก็ไม่อยากจะแก้ตัวใดๆเลยในความสัมพันธ์ของสั้นนะฮะเพียงแต่ว่าสั้นเองก็ต้องมีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบต่อเรื่องราวนี้ที่นำไปสู่การโพสต์บนโซเชียลมีเดียที่ทุกคนได้เห็นเมื่อปีที่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยนะฮะสั้นเรียนรู้ฮะและสั้นยอมรับแล้วก็จะรับผิดชอบเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในฐานะนักบอลอาชีพที่ต้องเป็นตัวอย่างให้กับทุกๆคนเนี่ยนะฮะและสั้นเองก็จะโฟกัสไปที่ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่กว่านั้นนั่นคือการได้เป็นพ่อคนแล้วเช่นเดียวกับการเป็นคู่ชีวิตที่ดีด้วยนะฮะสั้นบอกเลยว่าการตัดสินใจในวันนี้เนี่ยนะฮะเป็นการกระทำร่วมกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครอบครัวแล้วก็ตัวสั้นเองนะฮะการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกฝ่ายเนี่ยนะฮะนั่นคือเราคุยกันแล้วแล้วก็เป็นมติตรงกันแบบไม่มีใครงดออกเสียงนะฮะว่าสั้นเองต้องย้ายออกจากโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดและ การปรากฏตัวของสั้นเนี่ยนะฮะจะไม่ทำให้ใครต่อใครหรือสโมสรไหนเสียสมาธิโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะแมนยูไนเต็ดนะฮะขอบพระคุณสโมสรด้วยสำหรับการสนับสนุนสั้นมาตั้งแต่ตอนเจ็ดขวบที่สั้นเข้ามาที่อะคาเดมี่ที่นี่และตลอดชีวิตของสั้นเนี่ยส่วนหนึ่งในชีวิตของสั้นนั่นคือยูไนเต็ดสั้นขอบคุณครอบครัวคนที่รักสั้นและดูแลและสนับสนุนสั้นมาโดยตลอดนะฮะและตอนนี้สั้นเองจะต้องตอบแทนความไว้วางใจที่ประชาชน <coughs> ไม่ใช่สิที่คนรอบข้างมีให้กับสั้นนะฮะสั้นจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้นและที่สำคัญที่สุดสั้นจะเป็นพ่อที่ดีเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นและจะใช้ความสามารถพรสวรรค์ทั้งหมดที่สั้นมีทั้งในและนอกสนามทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเอาสู้ๆไว้ไม้เขียวไว้อะไรที่มันพลาดไปแล้วก็พลาดไปผิดก็คือผิดรับผิดชอบก็คือรับผิดชอบแมนยูไนเต็ดไม่ให้โอกาสก็ไปหาโอกาสที่อื่นกันละกันที่ดำยืนยันว่าเรื่องนี้มันเป็นการตัดสินใจรวมกันทั้งหมดเพราะนั้นก็ไม่ต้องไปด่าแมนยูไนเต็ดไม่ต้องไปด่ากรีนวูดถือว่าแยกย้ายต่างฝ่ายต่าง move on กันแล้วกันเนาะอ้าวทีนี้มันก็มีหลากหลายกระแสหลากหลายความคิดเห็นที่ออกมาอย่างพวกแกเองฉันเองหรือหลายคนแฟนแมนยูไนเต็ดก็มองไม่เหมือนกันหนึ่งในตำนานหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินอย่างแกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะก็ออกมาแสดงทัศนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะคิดคล้ายๆเจ๊ดำเขาบอกแมนยูไนเต็ดเนี่ยคิดถูกแล้วล่ะที่ตัดสินใจแยกย้ายกับเมสันกรีนวูดเนี่ยนะแต่กระบวนการที่มันยาวนานต่อเนื่องมาถึงหกเดือนเนี่ยมันช้าเกินไปจนถึงขั้นย่ำแย่แบบว่าห่วยแตกมากๆอะไรแบบนี้เลยนั่นเองนะโดยกรีนวูดเนี่ยนะก็พ้นผิดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์และมาตัดสินใจกับแมนยูไนเต็ดร่วมกันว่าจะแยกทางกันในเดือนสิงหาคมแกคิดดูดิหกเดือนเต็มๆครึ่งปีเต็มๆทำให้แกรี่เนวิลเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะในที่สุดเนี่ยนะยูไนเต็ดของเนเนี่ยก็ตัดสินใจที่ถูกต้องจนได้นะคือพอหลักฐานมันเผยแพร่มาตอนแรกเนี่ยหลายคนก็คิดอยู่แล้วล่ะว่าน้องกรีนวูดเนี่ยนะมันคงไม่ได้เล่นให้กับยูไนเต็ดอีกต่อไปอ่ะแต่กระบวนการการนำมาสู่การตัดสินใจหรือสรุปผลแถลงข่าวในวันนี้มันย่ำแย่มากเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเรื่องราวมันก็ลำบากมากอยู่แล้วเนี่ยนะสโมสรฟุตบอลชั้นนำอย่างแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องตัดสินใจให้มันทันท่วงทีแต่สิ่งที่ยูไนเต็ดทำมันเฉื่อยช้าเฉื่อยแฉะชักช้ามากมันไม่มีความเป็นผู้นำใดๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะปัญหาแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันไม่ควรจะต้องมายืดเยื้อแบบนี้นะชัดเจนเลยแมนยูไนเต็ดไม่มีประสบการณ์และไม่มีความสามารถเพียงพอในการรับมือสถานการณ์เรื่องราวแบบนี้โอ้ก็ถือว่าชมหนึ่งด่าหนึ่งก็แล้วกันนะชมว่าตัดสินใจได้ถูกแล้วแต่ก็ด่าว่าทำไมคิดช้าทำช้าเหลือเกินนะจ๊ะอ้าวย้อนไปดูหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดบุกแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์พรรคพลังประชาไก่ไป ศูนย์สอง ที่ลอนดอนนะจ๊ะกัปตันทีมของเราบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนนานโฟคิงเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าแมนยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องจบสกอร์ให้รถสแมนแตนมากกว่าที่เป็นอยู่นะและพร้อมจะกลับไปฝึกซ้อมเพื่อแก้ไขสิ่งที่ทำพลาดไปในเกมที่แพ้ไก่เดือยทองนะโดยเดอะยัวให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่แพ้สเปอร์ ศูนย์สอง แบบนี้นะเฮ้ยแผนการของพวกเราเนี่ยครึ่งแรกเล่นดีแล้วโน่บอกเลยนะลงไปเล่นโน่รู้เลยโอ้โหเราสร้างโอกาสได้เยอะมากทุกคนก็เห็นใช่ไหมเราสร้างโอกาสได้เยอะแค่ไหนอะนั่นแหละเราต้องคว้าโอกาสให้ได้ไม่ใช่ปล่อยให้มันผิดพลาดแบบนี้เพราะเราคือต้องขึ้นนำอ่ะมันต้องขึ้นนำก่อนอ่ะเราเล่นดีแล้วอ่ะประตูแรกของสเปอร์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเกมไปหมดเลย พูดแล้วก็ยังยั่วอยู่เลยเนี่ยความกดดันที่เขามีใส่พวกเราเนี่ยมันดีกว่าก็ชัดเจนอะแฟนๆเขาเชียร์เขาเต็มที่แต่เราก็ยังมีโอกาสได้ยิงประตูแต่เราทำไม่สำเร็จเพราะนั้นหลังเสียประตูที่สองเนี่ยมันก็เละเลยนะยี่สิบนาทีสุดท้ายเนี่ยสเปอร์แม่งครองเกมได้หมดเลยเราต้องเฮียมกว่านี้หน้าปากประตูต้องยิงประตูขึ้นนำให้ได้ยิงประตูตีเสมอให้ได้ยิงประตูแซงให้ได้เราต้องทำแบบนั้นเราต้องใส่ใจในการทำประตูมากกว่านี้เข้าใจหรือเปล่านะแกไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะตามหลังแล้วยิงเขาไม่ได้แบบนี้ ดังนั้นแหละฤดูกาลไม่ยาวนานอ่ะเราจะต้องคว้าสามแต้มให้ได้ในเกมหน้าและจะแก้ไขข้อผิดพลาดทั้งหมด นั่นคือโอ้ย เหนื่อยจริงกับมึงเนี่ยบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนนานโปคิงกัปตันผีแดงจ้ามาถึงตัวนี้อีแกรี่เนวิลก็พูดอีกครั้งสำหรับหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินตำนานของยูไนเต็ดนะจ๊ะเขาบอกว่าโอ้โหเมสันเดอะล่องหนเมาส์ได้ฉายาและหายตัวเก่งเหลือเกินฮึบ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 มึงมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ยเออนึกว่านาคอมมาเองเนี่ยนะโดยแกรี่เนวิลวิจารณ์เดอะล่องหนบอกว่าไม่มีบทบาทเลยเหมือนไร้ตัวตนเหมือนไม่ลงไปในสนามด้วยเนี่ยนะอาจจะต้องพักแล้วให้โอกาสสกอตบอลแรกคืออะไรปกตั้งทำไมอยากปะทะกับทุกคนไงแม็กโทมิเนลงสนามแทนเพราะดูแล้วเนี่ยนะน่าจะเล่นเกมรับได้ดีกว่าเมสันเดอะล่องหนเมาส์นั่นเองนะจ๊ะโดยเนวิลบอกแบบนี้นะบอกว่าเออเนมองว่าน้องเกษมเนี่ยนะโอ้โหเล่นยากเล่นเย็นเจอความยากลำบากตลอดสองนัดตั้งแต่เปิดฤดูกาลน่ะเหมือนกับน้องล่องหนน่ะน้องเมาส์เหมือนกันวันนี้เนี่ยนะน้องเมาส์เนี่ยแม่งเหมือนปุ๊บปุ๊บปุ๊บมึงมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ยก็งงเหมือนกันกลางของยูไนเต็ดเนี่ยสู้กลางสเปอร์ไม่ได้เลยกลางสเปอร์เนี่ยโอ้โหตัวสำรองอีบิซูมานะดาวรุ่งปาเปซารวมไปถึงเด็กใหม่อย่างเจมส์เมดิสันทำได้ดีกว่ายูไนเต็ดทั้งแผงเลยนะเอาละฤดูกาลนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยนะเนก็ยังไม่อยากจะ overact กันนะแต่แน่นอนนะเนบอกเลยนะยูไนเต็ดต้องทำแผงกลางแดนกลางให้แข็งแกร่งกว่านี้นะเอากองกลางตัวรับใส่ลงมามาสู้ร่วมกับกาเซมิโร่กาเซมิโร่เนี่ยนะก็อาจจะต้องกลับไปทนใช้สกอตแบ็กโทมิเนก็ได้แต่ว่าเนก็บอกเลยนะสองปีที่ผ่านมาเนี่ยแฟนบอลเองนะบรรดาสตาฟของยูไนเต็ดเองก็เห็นแล้วว่าแม็กโทมิเนลงสนามมากพอที่จะบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็แน่นอนล่ะถ้าจะพูดถึงเล่นเกมรับสภาพร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่แม็กทอมน่าจะดูดีในช่วงเวลาแบบนี้อ่าก็ถือว่าพูดกันตรงไปตรงมาซึ่งเจ๊ดำก็มองว่าอาจจะดีกว่าแต่ก็ไม่ได้ดีกว่ามากหรอกมันก็อยู่เนี่ยเทือกๆเนี่ยเฟร็ดแม็กทอมเมสันเมาส์มันไม่ได้หนีกันเยอะในมุมเจ๊ดำนะเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังไปในไลฟ์นั่นแหละเนาะอ้าวไปดูกันที่กุนซือโรคจิตอย่างอีเป๊ป กวาร์ดิโอลาของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือรบสีฟ้ากันบ้างล่าสุดจบเกมที่เฉือนชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสาริกาซาอุดีได้ หนึ่งศูนย์ เลยนะมันก็มีช็อตที่กล้องเนี่ยจับไปแล้วก็เห็นเป๊ปเนี่ยเถียงอะไรกับแฟนบอลแมนซิตี้ก็ไม่รู้ก่อนที่แฟนบอลแมนซิตี้จะยิ้มเจือนๆหัวเราะเอิกอาร์กลักยิ้มโบแก้เขินไปสุดท้ายเขาไปถามหลังจบเกมเป๊ปก็บอกว่าเขาไม่ได้ใช้โควต้าตัวสำรองเปลี่ยนเพราะอะไรเขาต้องการโมเมนตัมที่ดีจนจบเกมก็เลยไม่อยากเปลี่ยนตัวสำรองลงไปเดี๋ยวมันต้องไปเปลี่ยนกงเปลี่ยนเกมเปลี่ยนจังหวะกันเดี๋ยวจะสูญเสียความได้เปรียบไปนั่นเองแต่แฟนบอลคนนั้นน่ะอยากให้เป๊ปเปลี่ยนตัวนั่นเองนะเป๊ปไปสัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าเออก็ไม่มีอะไรนะแฟนบอลซิตี้คนนั้นเนี่ยก็มาบอกเป๊ปบอกว่าเป๊ปเปลี่ยนตัวสักคนได้ไหมเออเป๊ปก็เลยหันไปถามนางว่าแล้วจะให้กูเปลี่ยนใครล่ะไหนพูดมาสิจะให้อัวเปลี่ยนใครสุดท้ายเนี่ยนะเป๊ปก็บอกกับเขาว่าไม่รู้จะเปลี่ยนใครเพราะอะไรรู้ไหมถ้าอยากเปลี่ยนใช่ไหมมานี่ควิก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  มาลงมาคุมทีมเองนี่เพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้ทีมเราเล่นอย่างดีมีชีวิตชีวาโมเมนตัมมันกำลังได้แต่การเปลี่ยนตัวสำรองลงมาเนี่ยอาจจะทำให้จังหวะมันเปลี่ยนและการรักษาความได้เปรียบก็อาจจะเปลี่ยนไปเพราะนั้นเนี่ยนะการตัดสินใจที่จะไม่ใช้ตัวสำรองก็เพราะเรื่องนี้นั่นแหละทุกคนเล่นได้ดีอยู่แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเพื่อเสียโมเมนตัมนั้นไปอ่าครับสับพยอกใส่แฟนบอลบอกอยากให้กูเปลี่ยนใช่ไหมมึงลงมาเลยมาคุมทีมเองเลยแบบนี้ก็ตามสไตล์เป๊ปก็ดีเดือดดุเดือดแบบนี้แต่ก็ไม่มีอะไรเกินเลยนะจ๊ะอ้าวซิตี้ยังคงโรคจิตต่อเนื่องนะหลังจากได้ยอชโกกวาดิโอได้มาโตโควาซิชแล้วก็ล่าสุดกำลังจะได้เจเรมี่โดกูปีกตัวจี๊ดจากแรนส์ทีมชาติเบลเยียมมาร่วมทัพด้วยมูลค่าประมาณหกสิบล้านยูโรนั่นเองโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะเรือใบสีฟ้าก็ปล่อยตัวริยัดมาเรสออกจากทีมไปทำให้ตกเป็นข่าวกับไมเคิลโอลิเซ่เบรชิเอเซ่คารุมิโตมะแต่สุดท้ายดิวไปจบที่เจเรมี่โดกูนั่นเองตัวรุกวัยยี่สิบเอ็ดปีนะจ๊ะก็เซ็นสัญญากับซิตี้เรียบร้อยนะยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลยก็รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการทางราชบุรีทางนครปฐม <laughs> และโดกูเองเนี่ยนะก็ลงเล่นให้กับแรนส์ไปทั้งหมด เก้าสิบสอง นัดยิงไป สิบสอง ประตูกับ สิบ แอสซิสต์แล้วก็ติดทีมชาติเบลเยียมไปแล้ว สิบสี่ นัดนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นความหวังใหม่ในแนวรุกทางกว้างให้กับเรือรบสีฟ้าอีกหนึ่งคนเจเรมี่โดมึง <laughs> โดกูเอาไปดูกันที่พี่พรีกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะพี่หมูมามาหามหน่อยจนอะไรโพสต์มีแชมป์กันไม่หวังไม่แชมป์กันไม่รู้ไม่รู้โดนนำไปก่อนนี่นะกูเฮมันโดนนี่สุดท้ายเป็นตัวกับปัจจุบันสามหนึ่งสิบคนไปเก่งกันไปแล้วทีมกูแพ้สองหนึ่งสามหนึ่งรอดเนี่ย ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนะดิโก้เดอะเจ็บโชต้าเนี่ยก็ออกมาบอกว่าแม่เล่นสิบคนดูดีกว่าเล่นสิบเอ็ดคนซะอย่างนั้นคือแซวสัพยอกเพื่อนร่วมทีมตัวเองหลังจากอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ถูกใบแดงไล่ออกไปในช่วงหนึ่งชั่วโมงของเกมนะก็ทำให้ลิเวอร์พูลเหลือสิบคนแต่ก็ยังพลิกกลับมาชนะบอร์นมัธได้สามต่อหนึ่งแม้ว่าจะโดนนำไปก่อนด้วยนะโดยเดอะเจ็บโชต้าสัมภาษณ์แบบนี้ว่าอืมต้าบอกเลยนะเราก็คุยกันเล่นตรงมานั่งสำรองนะบอกว่าแม้พอเหลือสิบคนเนี่ยเล่นดีกว่าตอนมีสิบเอ็ดคนอีกนะเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนรู้สึกอยู่แล้วว่าเราจะต้องช่วยกันมากกว่าเดิมจริงๆเราก็ช่วยกันอยู่แล้วแต่พอมันเหลือคนน้อยกว่าเนี่ยเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันปิดพื้นที่ซึ่งกันและกันนะและสุดท้ายเราทำได้สามคะแนนนี้เป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลคู่ควรมากๆเลยนะแม่เราทำได้ดีจริงๆอ่ะก็ถือว่าหยอกล้อกันพอสังเขปเพราะว่าเหลือสิบคนดูเหมือนมีสิบเอ็ดคนซะอย่างนั้นนะสำหรับลิเวอร์พูลของเยอร์เกนคล็อปกุนซือเดอะนอร์มอลวันนั่นเองนะจ๊ะเอ้าไปต่อกันที่วาตารุเอนโดกันหน่อยกันกองกลางกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นหน้าใหม่ของพี่ลิเวอร์พูลนะล่าสุดก็ลงสนามเรียบร้อยนะจ๊ะในเกมที่เอาชนะบอร์นมัธได้สามต่อหนึ่งในฐานะตัวสำรองนั่นเองนะเจ้าตัวก็ยอมรับว่าโอ้โหเปิดตัวแบบนี้เล่นแอนฟิลด์แบบนี้นี่คือความรู้สึกที่สุดแสนจะบรรยายไม่ได้พิเศษ Amazing สุดๆไปเลยนะโดยเอนโดให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าโกปุ่มโกเพิ่งจะรู้ว่าจะย้ายมาที่ลิเวอร์พูลเมื่อประมาณสามสี่วันที่แล้วนะครับโลทุกอย่างก็เร็วมากอะไรก็โตกับเซมัสแล้วตอนเริ่มสัปดาห์นี้ก็อยากจะเล่นบุนเดสลีกาสุดท้ายจบสัปดาห์ต้องมาลงเล่นที่แอนฟิลด์ต่อหน้าแฟนๆเดอะกอปทุกคนนะครับนี่มันเป็นเรื่องราวที่ปะปาเซ่ติงตองบ้าบอคอแตกมากเลยนะครับแล้วสุดท้ายนี่ตัวเด็กเอ็นเองนี่ก็มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่ามันก็ยากนะครับแต่ว่าก็ตื่นเต้นแล้วก็พิเศษสุดไปเลยกับกับการลงเล่นในกับลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์นะครับอิราเจมาเซ อ่ะนั่นคือวาตารุเอนโดหรือว่าเด็กเอ็นของลิเวอร์พูลนะจ๊ะไปต่อกันที่ฐานจากคารักเชลซีกันหน่อยก็แล้วกันนะกุนซือร่างอวบมาริซิโอโปเชตติโนก็ยืนยันว่าตอนนี้สโมสรยังไม่หยุดเสริมทัพนะเตรียมจะหากองหน้าคนใหม่เข้ามาแม้ว่าตัวพอชเองจะแจ้งไปยังบอร์ดบริหารและท็อดโบลี่เจ้าของทีมจอมเปย์สายเปย์ว่าเฮ้ยตำแหน่งกองหน้าอาจจะไม่จำเป็นก็ตามเนี่ยนะแต่บอร์ดบริหารเชลซีโดยท็อดโบลี่บอกเฮ้ยกูจะซื้อกูมีตังอะไรแบบนี้เพราะล่าสุดเนี่ยซัมเมอร์เนี้ยใช้เงินไปมากกว่าสามร้อยล้านปอนด์แล้วได้กองหน้ามาสองคนคือนิโคลัสแจ็กสันกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแต่เอ็นคุนคูพักยาวจากเจ็บเข่าเหลือแค่แจ็กสันคนเดียวนั่นเองส่วนอามาโดโบรปู <laughs> โบรย่าก็ยังเจ็บยังไม่ฟิตพอจะลงสนามนั่นเองนะโดยพอสให้สัมภาษณ์กับทอล์กสปอร์ตแบบนี้บอกว่าก็เป็นสถานการณ์ที่แย่นะครับบอกว่ากองหน้าสองคนของเราเนี่ยทั้งเอ็นพาโลง เอ็นคุนคูแล้วก็โบรแจ๊เนี่ยก็เจ็บอยู่ทั้งคู่นะอันนี้รู้อันนี้พอรู้ว่าหมอมาบอกแต่ว่าการหานักเตะที่จะเหมาะกับเชลซีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทางสโมสรก็ทำเต็มที่แล้วพวกเราทำเต็มที่ปะโถไอ้พูดหาไม่ได้นะทำเต็มที่อยู่แล้วการเสริมตัวใหม่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่าปัญหาคือเราอาจจะได้กองหน้าคนใหม่หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เราต้องเพิ่มตำแหน่งอื่นที่มีการจบสกอร์ได้ด้วยนั่นคือโอกาสที่เราจะสร้างต่อไปหลังจากนี้อ่ะอันนี้รู้อันไหนรู้บอกรู้อันไหนไม่รู้บอกไม่รู้ไม่รู้อ่ะนี่คือมาริซิโอ โปเชตติโน่นะจ๊ะเอาไปต่อกันที่แอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่คนอู่ทองกันหน่อยก็แล้วกันนะล่าสุดเนี่ยสูญเสียฟิลิเป้คูตินโญ่ไปจากการบาดเจ็บเบคอนลูกทุ่ง <laughs> แฮมสตริงและคาดว่าจะพักเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสามสัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะอูไนเอเมรี่ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่พวกเขาถล่มเอเวอร์ตันไป สี่ศูนย์ แบบนี้เขาบอกว่าก็ทีแรกเนี่ยนะอูเองก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะรุนแรงอะไรอาการบาดเจ็บของคูตีนะแต่สุดท้ายแล้วเช็คไปเช็คมาเนี่ยหมอก็บอกว่าเป็นที่เบคอนลูกทุ่งของอีเจดำมันอะอูก็ขี้เกียจแก้แล้วว่าแฮมสตริงอะเหนื่อยกับมันอะอีเจดำอะมุกมันอะเล่นซ้ำเล่นซักอยู่นั่นอะแม่เห็นคนฮาไหนเล่นใหญ่เลยขยี้ใหญ่เลยนั่นแหละอูก็หวังว่าน้องคูตี้จะกลับมาได้นะสองสามสัปดาห์นั่นแหละพักไปก่อนไม่เป็นไรเจ็บกล้ามเนื้อตรงนี้ก็พักนานน้อยอันนั้นคืออูไนเอเมรี่ให้สัมภาษณ์ถึงลูกทีมคนเก่งอย่างคูตินโญ่นะจ๊ะเอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่จะนำอ่านดูแล้วก็เซ็งเซ็งนะเรื่องของแบงจาแมงปาวากองหลังทีมชาติฝรั่งเศสนะจ๊ะในวัย ยี่สิบเจ็ด ขวบเนี่ยเตรียมจะเป็นนักเตะคนใหม่ here we go กับอินเตอร์มิลานแล้วหลังจากรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังเขาบอกว่าตอนนี้อินเตอร์ตกลงกับบาเยิร์นได้แล้วที่ค่าตัว สามสิบ ล้านยูโร add-on อีกประมาณ สาม ล้านยูโรซึ่งปาวาเหลือสัญญากับบาเยิร์นแค่ปีเดียวและก่อนนี้ตกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดแต่แมนยูไนเต็ดไม่ยอมยื่น Official Bid หรือว่ายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเลยทำให้อินเตอร์เนี่ยมาปาดหน้าแล้วก็เตรียมตัวได้ตัวปาวาไปคุมแนวรับนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าค่าตัวถูกถูกเพราะสัญญาเหลือแค่ปีเดียว สามสิบ ล้านยูโรเท่านั้นสำหรับแบงจาแมงปาวาเหลือแค่เปิดตัวกับอินเตอร์นะจ๊ะยินดีกับแฟนอินเตอร์ด้วยนะ เอาไปดูกันที่อีกหนึ่งเจ้าของทีมที่โอ้โหยิ้มไม่หุบเลยเดวิดเบคแฮมสุดหล่อของอินเตอร์ไมอามี่ที่เป็นเจ้าของทีมแล้วก็เป็นตำนานของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะล่าสุดเพิ่งจะพาทีมนะคว้าแชมป์ด้านของคอนคาเคฟลีกคัพโดยอินเตอร์ไมอามี่ชนะจุดโทษเนชวิลล์ไปแล้วก็เป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์สโมสรนับตั้งแต่ก่อตั้งทีมเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยนะโดยเบคแฮมให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่า
นี่เป็นค่ำคืนที่สุดวิเศษเลยนะแล้วก็ไม่แค่แค่สโมสรของเราอย่างเดียวแต่สำหรับแฟนๆนักเตะสตาฟโค้ชครอบครัวทุกคนเนี่ยนะมีส่วนกับการผจญภัยในการคว้าแชมป์ครั้งนี้มันไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะเกมนี่ยากมากๆนะชีวิตก็เก่งเหลือเกินมันใกล้เคียงกันมากตอนท้ายเกือบจะเป็นเขาและสุดท้ายเป็นเราในฐานะสโมสรในฐานะองค์กรเจ้าของทีมนักเตะนี่คือเกมที่ยากมากๆแต่ค่ำคืนนี้มันเป็นของพวกเราอินเตอร์ไมอามี่นั่นเองอันนั้นคือเจ้าของทีมสุดหล่อเดวิดเบคแฮมพูดถึงแชมป์ลีกครับที่มีเลโอเนลเมสซี่เป็นฟันเฟืองสำคัญเลยนะเอาไปดูที่ตราหมีแอตเลติโกมาดริดกันบ้างล่าสุดนะให้ความสนใจไปที่ซอฟยานอัมราบัตมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติโมร็อกโกของฟิออเรนติน่าเพื่อจะเข้ามาแทนที่บอดี้การ์ดเมสซี่อย่างโรดริโกเดอปอลที่เตรียมจะย้ายไปอยู่กับอัลอาลีนะจ๊ะโดยอัลอาลีเนี่ยนะยื่นข้อเสนอมา สามสิบสอง ล้านยูโรให้แอตเลติโกมาดริดปล่อยตัวโรดริโกเดอปอลบอดี้การ์ดของเลโอเนลเมสซี่ไปเล่นที่ซาอุดิโปรลีกนั่นเองนะโดยค่าตัว สามสิบสอง ล้านยูโรตัวนี้ก็พอที่จะไปจ่ายให้กับฟิออเรนติน่าในการดึงอัมราบัตมาเล่นที่ว่านตานั่นเองนะสามสิบล้านยูโรเท่านั้นสำหรับค่าตัวของอัมราบัตนะจ๊ะก็ต้องรอดูตอนนี้มีสามทีมที่แย่งกันแล้วนะลิเวอร์พูลแมนยูไนเต็ดแล้วก็แอตเลติโกมาดริดอีกหนึ่งทีมสำหรับซอฟยานอัมราบัตนะปิดท้ายที่บาร์เซโลนาบาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินนะจ๊ะล่าสุดก็ปล่อยตัวเซร์จิโญเดสแบ็คขวาทีมชาติอเมริกาเนี่ยนะกลับไปเล่นในฮอลแลนด์อีกรอบหนึ่งกับ พี เอส วี ไอโดเฟนเป็นการยืมตัวหนึ่งฤดูกาลและมีออปชั่นซื้อขาดอยู่ด้วยในช่วงจบฤดูกาลนี้นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเดสก็ไปเล่นกับเอซีมิลานแบบยืมตัวหลังจากย้ายมาจากอาแจ็คเมื่อปี สองพันยี่สิบ แล้วก็เล่นกับบาร์ซ่าได้แค่สองฤดูกาลเล่นไปเจ็ดสิบสองนัดยิงไปสามประตูนะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายเป็นส่วนเกินในทีมของชาเบียร์เนเดสก็ตัดสินใจกลับไปเล่นกับ พี เอส วี ไอโดเฟนอีกรอบหนึ่งแบบยืมตัวนะแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดอยู่ด้วยรวมไปถึงมีเปอร์เซ็นต์การแบ่งค่าตัวในกรณีที่ พี เอส วี ขายเดสในอนาคตต่อไปก็จะต้องแบ่งเงินให้บาร์ซ่าด้วยนั่นเองนะจ๊ะสำหรับแบ็คขวารายนี้นะอันนั้นนี่ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันอังคารสีชมพูจู้ฮุกกรูแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเจ๊ดำเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด แอด Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งแอดมาสั่งซื้อเจ๊ดำได้รวมไปถึงเสื้อเจ๊ดำ X กับ Q Boy Collection Limited Edition ก็สั่งกันได้นะจ๊ะผ่านทาง ไลน์ แอด แอด Jdumofficial นั่นเองมาอุดหนุนกันได้นะอย่าหายหลอดนะและเหมือนเดิมนะจ๊ะหวังว่าแกจะมีความสุขมากๆกับคลิปนี้กับคอนเทนต์ของฉันแล้วก็มีความสุขกับชีวิตตัวเองด้วยเจออะไรยากๆยิ้มสู้มันเข้าไว้ไอ้พวกปัญหาพวกความวุ่นวายความยุ่งยากมันมักจะแพ้รอยยิ้มและอารมณ์ดีของเรานั่นเองขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนเนาะและกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าส่วนวันนี้ไปเว้ย